ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ จะมาพาสอน drift นะครับ แล้วก็แจกสูตร Supra คันนี้นะครับ ที่มีคนขอไว้นะครับ ก็พอดีเลยนะครับ คลิปที่แล้วก็สอนทำ SP ไว้นะครับ ก็ทำคันนี้ไว้พอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแจกสูตรเกียร์สูตร drift กันนะครับ HP ก็ 2,000 นะครับ torque 3,000 รอบ 7,000 2,000 เนม สูตรเกียร์ก็ตามนี้เลยครับ ช่วงล่างนะครับ ก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ่วงก็เหมือนกันนะครับ ผม reset นะครับ ใครชอบแบบไหนก็ปรับได้เลยนะครับ ยางก็ touring 0% นะครับ เสร็จแล้วก็ไปกันเลย ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ มุมกล้องผมก็จะใช้เป็นมุมกล้องที่ 5 นะครับ แล้วก็จะ setting กล้องไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ชอบมุมไหนก็เลือกได้เลยครับ อันดับแรกก็จะมาพารู้จัก top speed ของแต่ละเกียร์ก่อนนะครับ เกียร์ 1 เริ่มที่ 128 สุดที่ 130 นะครับ ผมก็จะเซตไว้ที่ 130 นะครับ top speed วง drift ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปเกียร์ 2 นะครับ ผมก็จะเซตเริ่มไว้ที่ 130 นะครับ จนถึง 135 นะครับ ไม่เกินนะครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 ผมก็จะเอาไว้หน่วงนะครับ เผื่อไว้แบบ ต้องใช้ drift เกียร์ต่ำนะครับ ก็ เหมือนขึ้นเขาลงเขาเมืองหิมะอะไรเงี้ยครับ เกียร์ 3 ของผมก็จะเปรียบเสมือนเกียร์ 1 ของผมแหละครับ ยังไงเดี๋ยวผมอธิบายครับ top speed ก็จะอยู่ที่ 135 ไม่เกิน 137 นะครับ ความเร็วเท่านี้ผมเอาไว้ใช้แบบ drift ช่องแคบอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยบอกว่าเปรียบเสมือนเกียร์ 1 ของผมนะครับ ก็ drift ประมาณนี้ครับ ช่องแคบอะไรเงี้ยมันจะแบบ เข้าโค้งได้ดีครับ ผมถนัดแบบนี้ครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ต่อไปนะครับก็เกียร์ 4 เกียร์ 4 ผมก็จะเซตไว้ที่ 137 ถึง 140 นะครับ ไม่เกิน เซตไว้ที่ 140 นะครับ ก็เปรียบเสมือนเกียร์ 2 ครับ 34 ก็เหมือนเกียร์ 1 เกียร์ 2 อะไรเงี้ยครับ เผื่อไว้ขึ้นเนินอะไรเงี้ยครับ ส่วนเกียร์ 5 ผมจะโดดไปที่ 180 ถึง 190 นะครับ เอาไว้ drift ในเมืองนะครับ สตาร์ทเริ่มต้นก็อยู่ที่ 176 177 นะครับ รอบปลายก็จะอยู่ที่ 190 ไม่เกินนะครับ วง drift ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไป drift ให้ดูอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน 190 ต่อไปเกียร์ 6 นะครับ เกียร์ 6 ผมก็จะเซตไว้ที่ 200 นะครับ สตาร์ทที่ 200 นะครับ ก็จะไม่เกิน 230 นะครับ top speed ผมเซตไว้เอาไว้ drift ที่วงเวียนของอนุสาวรีย์วงนี้นะครับ เผื่อแบบผมเล่น drift ลายเมืองแบบ change เกียร์เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เลี้ยง drift วงมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ แต่ถ้าจริงๆผม drift ลายพวกนี้นะครับ ผมก็จะ change เกียร์ถอนมาเป็นเกียร์ 5 นะครับ แต่นี้ผมอธิบายเรื่องเกียร์ให้ฟังก่อนนะครับ ก็อย่างเกียร์ 5 นะครับ ถ้า drift มันก็จะมีแรงหน่วงเหมือน Engine Brake ครับ ประมาณนี้ครับ มันก็จะไม่สะบัดเกินนะครับ วง drift มันก็จะไม่กว้างแล้วก็ไม่หลุด เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่รอบต่ำจน drift ขาด สำหรับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเกียร์ 6 ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือเกียร์ 6 นะครับ วง drift มันก็จะกว้างขึ้นนะครับ แต่ว่า อัตราการเร่งไปข้างหน้ามันก็จะช้ากว่านะครับ เราต้องเร่งเครื่องมากกว่าเดิมนะครับ ก็จะอื้อๆอืดๆนิดนึง แล้วก็จะคุมโค้งยากนิดนึงครับ เพราะว่าวงมันจะกว้างประมาณนี้ฮะ ส่วนเกียร์ 7 เกียร์สุดท้ายนะครับ ผมก็จะเซตไว้ที่ 210 ไม่เกิน 220 นะครับ top speed ก็จะอยู่ที่ ไม่เกิน 250 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เซตไว้เผื่อ drift map กว้างนะครับ อย่างเช่นทะเลทรายอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเล่นรอบเมืองวงกว้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ drift วงเวียนได้เหมือนกันนะครับ ตรงอนุสาวรีย์ แต่ก็จะวงกว้างกว่านิดนึงนะครับ จะคุมยากนิดนึงนะครับ ก็ต้อง ควบคุมความเร็วด้วยครับ แล้วก็องศา drift ด้วย แต่ส่วนใหญ่ผมก็เอาไว้ drift ที่ทะเลทรายนะครับ ประมาณนี้ ก็อธิบายเสร็จแล้วนะครับ เกี่ยวกับ top speed ของเกียร์แต่ละเกียร์นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ ให้การบ้านนะครับ ไปฝึกกันนะครับ ตรงลาน drift เนี่ยครับ หลังลานจอดโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ก็ให้ drift ลายนี้นะครับ ฝึกไปทีละเกียร์นะครับ เริ่มจากเกียร์1ครบลายก็ไปเกียร์2นะครับ ฝึกไปทีละเกียร์นะครับ สิ่งที่ต้องฝึกนะครับ เราอย่าไปรีบนะครับ อย่าต้องไปรีบว่า เอ้ย ต้องวงกว้าง ต้องไปแบบไปเลียดกำแพงอะไรเงี้ยครับ อย่าเพิ่งไปรีบแบบนั้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราฝึก drift นะครับ ประคององศารถนะครับ แล้วก็พยายาม หักพวงมาลัยให้มากๆนะครับ แล้วก็ลดการดึงเบรกมือให้น้อยที่สุดครับ ให้วง drift มันไม่หลุดนะครับ ไม่หักเกินไปนะครับ เนี่ย อย่างคะแนนบนหัวนะครับ เนี่ย ที่มันวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แค่ประคองให้มันไม่หลุดให้ได้ก่อนครับ อันดับแรกไม่ต้องรีบเลยครับ ไม่ต้องสนนะครับ ว่าวงมันจะแคบจะกว้างอะไรเงี้ยนะครับ ให้ฝึกไปทีละเกียร์นะครับ ถ้าชินแล้วเราก็ ค่อยไปปรับเอานะครับ แต่แนะนำว่าไม่ต้องรีบนะครับ ให้ฝึกเป็นขั้นตอนไปนะครับ เริ่มจากเกียร์1อันนี้ก็รอบหนึ่งนะครับ ให้ครบเซตนะครับ ฝึก drift ประคองเนี่ยให้ได้มากๆเงี้ยนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ก็ drift ให้ได้ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นะครับ อย่างตรงนี้ก็ที่จริงมันก็ต้องดึงเบรกมือนะครับ แต่ว่า ดึงไม่ทันต้องเติมคันเร่งก่อนนะครับ แต่ก็ประคอง drift ได้อยู่นะครับ ผมก็จะพยายามไม่ค่อยดึงเบรกมือนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ดึงนะครับ อย่างถ้าแบบเราเลี้ยวไม่ทันค่อยดึงเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเรายังเลี้ยวและประคองได้อยู่ก็จะไม่ดึงนะครับ มันจะทำให้เสียจังหวะนะครับ แล้วก็ถ้าเลี้ยวแล้วก็ไม่ควรหักเลยทันทีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย drift หลุดเลยนะครับ แต่หลุดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้รู้องศา drift นะครับ แล้วก็วงการเข้าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเราชินเกียร์1แล้วเราก็ค่อยไปปรับเกียร์2อย่างเงี้ยคือ1เซตนะครับ เนี่ยเราต่อไปก็ไปฝึกเกียร์2เกียร์3ต่อได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแถมนะครับ เดี๋ยวจะ drift ให้ดูนะครับ drift ล่อนในเมืองนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเกียร์5เป็นหลักนะครับ เมืองนี้ top speed ก็อยู่ที่ 180 ถึง 190 ไม่เกินนะฮะ มันก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเหวี่ยงมันก็จะ ไม่ค่อยสะบัดหลุดวงเท่าไหร่นะครับ มันจะมีหน่วงเหมือนแบบ engine brake เวลาเราปล่อยคันเร่งเงี้ยครับ มันก็จะแบบชะลอให้ อย่างเนี้ยประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่หลุดนะครับ สำหรับผมก็คือ drift ดีที่สุดนะครับ เป็นเกียร์ที่ drift ในเมืองดีที่สุดแล้ว เนี่ยครับ แล้วก็แค่เหวี่ยงตามองศาวงนะครับ แต่เราก็ต้องไปฝึกองศาให้ชินก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครชินลายแล้วก็ ไปฝึกได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ สำหรับเมืองนี้นะ เพราะว่าจุด drift มันเยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะต้องไปทางไหนก่อน เดี๋ยวผมต้องไปแบบ survey แล้วก็ ต่อเส้นทาง drift ให้มันแบบ เข้ากันได้อีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ